สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้มาทาน ปลาห่อด้วยกันนะจ้าวันนี้ส้มก็ได้เพื่อนโตมาด้วยกันจ้ะ
จ้าสวัสดีจ้า
โตมาด้วยกันแล้วก็เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนรักกันจ้ะก็จะมากินปลาห่อมามาจ้ามาทานด้วยกัน
จ้า จ้ามามาค่ะมากินข้าวด้วยกันจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์เลยจ้าถ้าสนใจนะจ้า ฝากติดตามจ้า
ขอบคุณจ้า กินเลย
มาลุยกันค่ะ
วันนี้มีขนมจีนสองอันนะจ๊ะ ขนมจีนสองอัน <laughs> น้องน้องบอกเอาข้างล่างด้วย
นะจ้า
ก็ใส่ลงไปจ้ะ โอ้ยร้อนจ้ะเพื่อนๆห่อแบบนี้เลยจ้ะ ก็ใส่ผักชีลงไป แล้วก็ใส่อัญชันลงไปจ้ะก็แล้วแต่ แล้วแต่คนชอบนะจ๊ะ แล้วก็ใส่ปลาลงไปจ้ะ ใส่ปลาลงไปแล้วก็ห่อเลย วันนี้ใส่เสื้อพี่มาดามกะปินะจ๊ะ อืม อร่อยมากเลยจ้ะเพื่อน เสียดายน้ำจิ้มไม่ข้นจ้ะ
อืม
นี่จ้ะ ห่อไปเลย ใส่ปากเลยจ้ะ ปลาลุยสวนนะจ๊ะ อืม ดอกอัญชัน แซ่บ ปลาเผาตัวละร้อยยี่สิบบาทจ้ะ ก็ได้ผักมาด้วยแล้วก็ได้ขนมจีนแล้วก็น้ำจิ้มจ้ะ
อร่อยมากจ้ะมามาค่ะ
อืม พอกินแล้วมันหยุดไม่ได้จ้ะเพื่อนๆ แล้วก็ใส่ ผักโหระพาไปด้วย ปลาไปด้วย นานๆได้กินทีจ้ะ ได้กินได้กินกับคนรู้ใจสุดยอดเลยจ้ะเพื่อนๆ
รอบเจ็ดปีนะคะที่จะเจอกันจ้าแม่บ้านอังกฤษจ้า <laughs> มันมีเยี่ยมบ้านจ้า กลับมาเยี่ยมบ้าน
ป๊าบ เหื่อก็แตกไหมไง
อืม
ฮ้อน เจ้าฮ้อนปะ
ฮ้อนกันคือกันละ
อืม
มันคือละประเทศไทยห้อง
อืม ระวังกลางด้วยแย่ โอ้ย ทั้งร้อนทั้งอร่อยจ้ะเพื่อนๆ ห่อไปเลยจ้ะ ของชอบ อืม
ดอกไม้สวยจ้ะ
ร้อน ปลาลุยสวน น้องสาวเป็นยามให้ ดอกอัญชันสดอร่อยเนาะ
อืม
ดอกอัญชันสดอร่อยมากเลยจ้ะ อืม ก็ขอขอบคุณพี่มาดามกะปิที่ให้เสื้อมาใส่นะจ๊ะ ขอบคุณจ้าใส่ดีมากเลยจ้า เข้ากันดีมากเลยจ้ะเพื่อน แซ่บปะแซ่บแซ่บแซ่บหลายจ้ะเพื่อนๆแซ่บหลายแซ่บหลาย ใส่ไปเลย ผักโหระพา ที่อังกฤษแพงมากๆเลยจ้ะเพื่อน มาอยู่นี่กินได้กินเอา เพื่อนเอามาฝากจ้ะ เพื่อนเขาปลูกเขาปลูก เป็นเพื่อนรุ่นพี่นะจ๊ะ ชื่อพี่ไพบูลย์จ้ะ เพื่อนรุ่นพี่ เป็นแม่ไม้นะจ๊ะ ยังโสดจ้ะ ยังโสดจ้ะ
จ้า
<laughs>
<laughs>
ยังโสดนะจ๊ะ แต่ไม่สดจ้ะ <laughs> ใครสนใจก็ติดต่อมาเลยนะจ๊ะ เป็นคนดีมากเลยจ้า อืม เธอเป็นแม่ไม้จ้ะเพื่อนๆอืมแม่ไม้ โอ้ยังเหลืออยู่ อร่อยมากเลยจ้ะ เดี๋ยวแกะก้างออก ขอโทษที่ยืนนะจ๊ะ แกะก้างออก ธรรมชาติมากๆเลยจ้ะเพื่อนๆ เราก็กินอยู่ข้างหลังต้นยอนะจ๊ะเพื่อนๆเขาเรียกอะไรนะต้นยอเหรอ ต้นยอเนี่ยจ้ะ
อืมจันจ้า
เอาเอาใบของเขาไปทำไอ้นั่นนะจ๊ะเพื่อน
ห่อหมก
ทำห่อหมกนะจ๊ะ แล้วก็เอาลูกของเขากินได้เนาะลูกสุกอ่ะ
เป็นยาสมุนไพร
อืม อร่อยจ้ะเพื่อนๆกินคำนี้ก็จะไปแล้วละจ้ะเดี๋ยวฝนตก
จ้ะเสียงฟ้าร้องนะจ้ะ
จ้ะฝาร้องแล้ว คำนี้ คำสุดท้าย อืม
ไปแล้วจ้าสวัสดีจ้าถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะจ้า
ขอบคุณจ้าบายจ้าบาย
นะจ้าบ๊ายบายจ้า
<laughs>